ภาพวาดฝันของชีวิตครอบครัวแสนสุขต้องจบลง เมื่อจอยท้องลูกคนแรก น้องเริ่มมีอาการป่วยตอนอายุสี่เดือนจากอาการตาค้าง จนสุดท้ายน้องมีอาการชักอย่างรุนแรง จนหยุดหายใจไป ถึงแม้แพทย์จะช่วยชีวิตไว้ทันท่วงที แต่สมองของน้องก็จะมีการพัฒนาการช้ากว่าเด็กทั่วไปมาก ต่อมาไม่นาน จอยท้องลูกคนที่สองก็มาพิการเหมือนคนโต แถมปากแหว่งเพดานโหว่อีก ซ้ำร้ายกว่านั้น สามปีที่แล้วสามีมาตีจาก ภาระหนักอึ้ง จอยจึงต้องแบกรับไว้คนเดียว
ที่แรกหนูคิดว่าเขาเป็นปากแหว่งเพดานโหว่อย่างเดียว แต่หมอบอกว่าทำได้อะไรได้ แต่หนูก็เคยเห็นเด็กที่เป็นแบบนี้มาหนูก็ไม่คิดว่าลูกหนูจะไม่โตเหมือนจะเป็นเหมือนกันทั้งคู่ ก็ไม่ได้คิด แต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาเขาก็เริ่มมีอาการเหมือนเหมือนกัน ก็เริ่มเป็นเริ่ม แต่ก็ที่แรกก็คิดเหมือนกันว่าทำไมทำไมถึงเป็นทั้งสองคน ชักเหมือนกันค่ะ
ในช่วงกลางวัน จอยต้องคอยดูลูกๆไม่ให้ห่าง เพราะลูกทั้งสองคนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พูดไม่ได้ ทำให้จอยต้องรับงานมาทำช่วงกลางดึก งานเย็บผ้าที่จอยรับมานั้น ได้ครั้งละไม่เกิน สองร้อย บาท บางครั้งก็ได้ไม่ถึงร้อย แต่ละวันก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ เพราะลูกคนเล็กมักตื่นมากลางดึกบ่อยๆ ทำให้รายได้ที่เข้ามาไม่เพียงพอกับรายจ่าย
เรื่องตัวนี้นะครับท่านใดมาเห็นสภาพของลูกๆแล้วเนี่ยเป็นแม่บางคนเนี่ยที่เคยผ่านประสบการณ์มาก็อาจจะทิ้งลูกเลย แต่แม่คนนี้ผมก็เห็นว่าเป็นแม่ที่ดีที่รักลูกนะครับไม่ยอมทิ้งไม่ยอมห่างลูกไปเลยถึงแม้ลูกจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ลูกจะพิการทั้งสองคนก็ยังฟูมฟักลูกด้วยความเต็มใจอยู่กับลูกด้วยความน่าสงสารอย่างยิ่งทั้งสองทั้งสองสงสารแม่ลูกนี่นะครับ
ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าคงเป็นกรรมที่ต้องมาชดใช้ร่วมกัน ถึงแม้ว่าลูกทั้งสองจะพิการสักเพียงใด ก็คงจะไม่มีใครดูแลลูกได้ดีเท่าสองมือแม่ บริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัดขอมอบทุนยังชีพ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท พร้อมด้วยผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาค ห้าพัน บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับจอยและลูกทั้งสองต่อไป